ตอนนี้ห้องสมุดเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์แบบมากนะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะเพิ่ม พลัง ป้องกันเนี่ยบวกสองบวกสาม บวกแปดบวกสองบวกหกบวกสอง บวกสามบวก สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DooNoob Channel นะครับ กับพี่ส้มจุกภารกิจ Minecraft ในโหมด Survival นะครับ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ย พวกเราพี่นูปกับพี่ส้มจุกก็ได้ทำฟาร์มขึ้นมานะครับ ไหนนะฟาร์มของเราอยู่ข้างล่างเดี๋ยวนะทางไหนนะทางนู้นนะครับ มองเห็นไหม ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนฟาร์มนี่ครับ อุ้ยเจ็บเลย เอ่อฟาร์มของเราเนี่ย ทางนี้นะ นี่ครับ จากที่แล้วค่ะจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยพี่ส้มจุกกับพี่นูปก็ลากวัวลากแกะเข้ามาเก็บไว้ในคอกเนาะ อ่าฮะพี่ส้มจุกก็ แก้ไขนิดหน่อยนะครับโดยการที่สลับ ตำแหน่งวัวกับ แกะนะฮะให้อยู่ในคอกที่ใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ผสมมัน ไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะโดยการใช้เนี่ยไอ้ตัวต้นต้นข้าวที่เราปลูกไว้เนี่ยนะครับ เอามาให้มันเป็นอาหารนะโอ้โหมันก็แพร่พันธุ์ขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมครับ พี่ส้มจุกก็เอาวัวเอ้ยไม่ใช่วัวเขาเรียกอะไรนะหมูหมู อ่าเอาหมูมาใส่ในคอกนี้เพิ่มเนาะ แล้วก็ปลูกต้นอ้อยแล้วเห็นไหมครับขึ้นสวยงามเชียร์เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวิธีการเก็บต้นอ้อยเนี่ยต้องเก็บยังไงนะครับ เห็นไหมไอ้ข้างขวาเนี่ยพี่ส้มจุกก็ปลูกฟักทองครับเขาเรียกฟักทอง ปลูกฟักทองเอาไว้ ยังไม่รู้ว่าต้องใช้ทำอะไรเหมือนกันก็ปลูกไว้ก่อนเพราะว่าบังเอิญเราไปเห็นว่าตรงนู้นมันมีเห็นไหมเหลี่ยมนู้นอ่ะนี่นี่ทางเนี้ยมันมีต้นฟักทองอยู่พี่ส้มจุกก็เลยเก็บมาปลูกนะครับโอเค แล้วก็พี่ส้มจุกก็แอบไปขโมยข้างบนมามันจะเป็นหมู่บ้านเนาะ ก็เลยแอบไปขโมยมา อ่าฮะ เราไปลงไปดู ไร่ของเราดีกว่านะครับฟาร์มของเราแวบจ๋อมโอเค แวบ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 เราจะว่ายไปนู่นเลยไหมอย่าดิ <laughs> เอานี่แหละนะครับอ่าเรามาแล้ว มีน้ำพุสวยงามเผื่อตักน้ำเอาไปใช้เนาะ นี่ครับพี่ส้มจุกจะโชว์วิธีการเก็บอ้อยให้นะ หนุ่มตัดอ้อยวิธีการตัดก็คือ นี่ ปั๊บปั๊บตัดแค่นี้ครับ มองข้างๆ ปั๊บปั๊บตัดแค่นี้ เหลือตอไว้ให้มันเกิดใหม่ถ้าเราตัดมันจนหมดปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มันจะมันจะไม่โตแล้วมันจะกลายเป็นพื้นทราย พื้นทรายว่างๆเรา มันก็จะไม่มีต้นอ้อยเนาะ เราก็ ตัดแค่นี้ พอ ตัดไป นี่เสร็จแล้วครับ เก็บให้หมดว้าบนี่นะครับเก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นี่ ฝั่งนี้ก็มีเก็บก่อนนะครับ หลังจากที่เราเก็บได้แล้วเสร็จปุ๊บเราเห็นไหมได้มาต้องเยอะต้องแยะเนี่ย เราก็เก็บไว้ในนี้ก่อน แวบฝากไว้ก่อนปั๊บ เรายังไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำ โอเค นี่นะครับต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือว่า เรามีเนื้อและ หลังจากที่เราได้ ทำการเผาเนื้อทำเป็นสเต็กเก็บเอาไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ดำรงชีวิตได้เอาไปลุยได้แล้วพูดง่ายๆ ตัวของพี่ส้มจุกเองเนี่ยแล้วก็ของพี่นูปเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีชุดเกราะเลยเห็นไหม เป็นชุด skin ธรรมดาเนี่ย เราต้องหาชุดเกราะใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ คิดว่าถ้าเกิดใช้เกราะเนี่ยก็คงเป็นเกราะ diamond ไปเลย ดังนั้นเราต้องลงไป ขุดแร่กันนะครับ เปลี่ยนเป็น pickaxe ฟึบแล้วเราก็จะลงไปขุดแร่กันก่อนพี่ส้มจุกขุดมาได้สักพักแล้วนะครับเนี่ยพี่ส้มจุกก็มาเจอ diamond แล้ว เราก็ขุด diamond ครับ เก็บเอา diamond ไปใช้ ให้ได้เยอะๆนะตัวนี้ตัวนี้ได้กี่อัน หมดย่างย่าง โอ้ได้อยู่นะครับ โอเค นี่ครับได้มา จำนวนหนึ่งแล้ว ไม่น่าพอเดี๋ยวต้องหาต่อเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนึงตอนที่ มันได้เพียงพอแล้ว แล้วเราก็จะมาดูวิธีการ ตีชุดเกราะกันว่าเราทำกันยังไงนะครับว้าบเรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้พี่ส้มจุกก็ได้ฟาร์มเนาะเก็บ diamond มาเพียบเลย คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการที่เราจะ เอามาสร้าง เป็นชุดเกราะแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเราครับแต่คราวนี้เนี่ยพี่ส้มจุกทำ เส้นทางพิเศษนะน้องๆอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่ส้มจุกถึงมีประตูนรกอะไรอยู่ข้างล่างเนี้ยทำไมมันมาอยู่ในเหมืองที่เราขุดล่ะเพราะว่าเส้นทางที่เราเดินวิ่งลงมาเนี่ยมันไกลๆเนาะ พี่ส้มจุกก็เลยสร้างประตูนรกไว้ครับแฟบแล้วเรามาดูกันนะพอเราเข้าประตูนรกเสร็จปั๊บ เห็นไหมครับพี่ส้มจุกสร้างเนี่ย สร้างทางเชื่อมต่อไว้ เชื่อมต่อระหว่างประตูนรกที่อยู่ใต้เหมือง กับประตูนรกที่อยู่ฝั่ง บ้านเรา นี่ครับ แฟบ คราวนี้ เราก็จะโผล่ที่บ้านได้เลยเห็นไหมไม่ต้องวิ่งย้อนออกมา ลงไปไกลๆหรือต้องวิ่งย้อนขึ้นมาไกลๆนะคราวหน้าเราก็วิ่ง ขึ้นบ้านปั๊บ เดินทะลุประตูมิติออกไปแล้วก็ไปโผล่จุดที่เรา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปไป ไปขุดเหมืองขุดแร่กันได้นะโอเค เราจะลงไปตี ตีบวกเหรอไม่ใช่ตีบวกเรียกว่าสร้างชุดเกราะดีกว่าคราฟชุดเกราะนะครับ ว่ามันต้องใช้อะไรบ้างเนาะโอเค เรามาดูกันเลยนะครับนี่ครับเราต้องการ diamond เสื้อชุดเกราะ diamond เนี่ยต้องใช้ จำนวน diamond ทั้งหมดหรือเพชรทั้งหมดแปดชิ้นนี่นี่ครับแปดชิ้น รองเท้าใช้สี่ชิ้น กางเกงใช้เจ็ดชิ้น อ่านี่ครับ เท่านี้พี่ส้มจุกก็จะได้ ชุดเกราะแล้ว พี่ส้มจุกก็จะได้ชุดเกราะแล้ว เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดู ชวบ ชุดเกราะของพี่ส้มจุกใช่ไหมนี่ครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งเอ๊ะพี่ส้มจุกลืมหมวก ต้องมีหมวกด้วยนี่ หมวกหมวกหมวก นี่หมวกหมวกใช้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันโอเค มาดูกันแฟบใส่หมวกด้วย ปิ้งเห็นไหมครับแต่ละอันเนี่ยก็จะเพิ่ม พลัง ป้องกันเนี่ยบวกสองบวกสาม บวกแปดบวกสองบวกหกบวกสอง บวกสามบวกสองคราวนี้เนี่ยโดนศัตรูโจมตีก็จะ ไม่ตายง่ายแล้ว นะครับ ต่อไป ภารกิจ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือ เราจะต้องสร้างห้อง คราฟ หรืออัปเกรดของบนนี้ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการจะใช้นะครับ ก็คือ เรามาดูกันนะเราต้องการจะใช้อะไร เราก็สร้าง ตรงนี้เลยครับปึ๊บสร้างหนังสือ หนังสืออยู่ไหนนี่ครับสร้างเราต้องสร้างกระดาษก่อน โดยการใช้ นี่เรามีเท่าไหร่เราสร้างให้หมดเลยก็ได้มั้ง หมดแล้ว นี่ เราได้มาเพียบเลยครับนี่ ต่อไปพอเราได้ กระดาษเสร็จปุ๊บเราก็ต้องสร้าง เป็น บุ๊กเหรอนี่ book โอ้ book มันต้องใช้นี่ด้วย leather เอาแล้วเราต้องไปสร้าง leather ด้วย leather leather เราก็ได้จะได้มาจากการที่เรา เราเคยมีนะเรามีเยอะเหมือนกันนะเพราะตอนนั้นเรา ตอนที่เราเขาเรียกว่าเราเราเราฆ่าวัวใช่ไหมเราจะได้หนังมันมาด้วยเดี๋ยวพี่ส้มจุกวิ่งกลับไปดูก่อน นี่ครับ พี่ส้มจุกให้ดูพี่ส้มจุกมี leather อยู่ประมาณสิบแปดอัน ดูซิว่าเราจะสร้าง book ได้กี่อันนะแล้วก็ เปิดโต๊ะ craft ขึ้นมาแจ๊บแจ๊บปั๊บปั๊บ เลือกไปที่หนังสือ ใช้ได้กี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ เอาให้หมดเลยก็ได้ นี่ ปึ้ง นี่ครับ เพิ่มจุกก็จะได้หนังสือมาทั้งหมด สิบสาม อ่ะ ไม่ใช่ดิ สิบแปด อัน โอเค ต่อไปเราก็ ต้องสร้าง เป็นชั้นหนังสือนะครับ นี่ครับ bookshelf ต้องใช้ ต้องใช้ ใช้เป็น เป็นแพลงก์นะครับ ใช้เป็นแพลงก์ เป็นไม้และกล่องลังไม้ แล้วก็ใช้หนังสือทั้งหมด สาม อัน เนาะ งั้นเราก็ไปเก็บไม้กันก่อน ฟ้าบ อุ้ย มืดแล้ว โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีครับ ตอนที่พี่ส้มจุกหาของได้ครบแล้วเนาะ พี่ส้มจุกสามารถ ฟาร์ม ไม้เนี่ย ลังไม้เพียบเลยนะครับ เราก็ จะมา ทำอะไรนะ bookshelf bookshelf ก็คือ ชั้นหนังสือนะครับ แฟบ อ่ามันอยู่ในหัวหัวข้อไหนล่ะ เออ เดี๋ยวนะ bookshelf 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 นี่ นะครับ เนี่ย ก็สามารถสร้างได้แล้ว นี่นะครับ bookshelf นี่พี่ถูกสร้างได้กี่อัน ได้ห้าอัน รวมอันนี้ก็เป็นหกอัน โอเค หกอันจริงๆมันก็ไม่พอนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็เอามาก่อน ถือไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่พี่ส้มจุกจะถือไว้ ปุ๊บปั๊บ เราก็วิ่งกลับขึ้นไป ที่บ้านเรา เราก็จะเริ่มวางจากตรงไหนดี ตรงนี้ หรือว่าทำเป็นชั้นก่อนดี พี่ส้มจุกก็จะวางเป็นชั้นสวยๆดีกว่าเนาะ อืมฮึเอาไอ้นี่มาตั้งไว้ดีกว่า สวยกว่า บ้านเราเป็นบ้านไม้ เราก็ จัดการ วางเป็นไม้ซะ ขึ้นมาชั้นหนึ่งก่อน ตึง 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 ปึง โอเค แล้วก็เอา เอ้ย ยังไม่พอ เอานี้ด้วย ตึง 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 นี่ ดีไหม แล้วเราก็วางหนังสือเข้าไป เป็นเชลฟ์ ปั๊บ ปั๊บ อุ้ย อ่า สองชั้นก็สวย อย่างนี้มันก็จะเปลืองหน่อย แต่มันก็ไม่พอนะเนี่ย อ่า นี่ เอาหมดแล้ว ว่า อย่างนี้เดี๋ยวพี่ส้มจุกไปสร้างเพิ่มดีกว่านะครับ ให้เรามาเจอกันตอนที่พี่ส้มจุกสร้างตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ กลับมาพบพี่ส้มจุกใหม่นะครับ ตอนนี้ห้องหนังสือของเราเนี่ยเป็นไง สวยงามมากนะครับ ทุกอย่างเพียบพร้อมแล้ว แต่ยังขาดอะไรรู้ไหม ยังขาดโต๊ะคราฟครับ มันจะไม่ใช่โต๊ะคราฟแบบนี้แล้วนะ มันจะเป็นโต๊ะคราฟที่แบบว่าเอาไว้สำหรับ Enchanting อ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Enchanting ภาษาไทยก็น่าจะแปลว่า อัปเกรด หรือว่าเป็นการตีบวกของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เรามาดูหน้าตากันว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ กล่องมันจะเป็นนี่ครับ Enchanting มันต้องใช้หนังสือหนึ่งอัน เพชรสองอัน แล้วก็ Obsidian สี่อันนะครับ ตอนนี้พี่ส้มจุกก็รวบรวมทุกอย่างมาครบแล้ว เราก็เอามาลอง Enchanting ตั้งไว้บนนี้เลยครับ ปึ้ง เห็นไหม Enchanting มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ แล้วคราวนี้ แม่ รู้สึกว่ามันยังไม่สวยนะ เดี๋ยวเราจัดบ้านเราใหม่อีกทีดีกว่า รู้สึกว่านี้มันใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ห้องสมุดเราสำเร็จเสร็จสิ้นกันดีกว่านะครับ มาแป๊บนึงจ้า ตอนนี้ห้องสมุดเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์แบบมากนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นโต๊ะ Enchant อันใหม่ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวน้องๆดูนี่ เรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นรูป Enchant เนี่ย แล้วก็มีรูปอันเนี้ย มันก็คือที่เราได้มาจากการเราขุดแร่สีน้ำเงินน้ำเงินนะนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย แล้วเราก็เอาสมมติว่าเอาดอกเอาเราจะเอาเขาเรียกอะไรนะเอาดาบไว้วางปั๊บนี่ เห็นไหม แล้วเราก็ต้องบอกว่ามันต้องการใส่หนังสืออะที่เป็นเหมือนคัมภีร์เนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่เราต้องการจะอัพ อย่างเช่น จะอัพอันเนี้ยเพื่อเพิ่มความคมของดาบอันนี้ จะต้องใช้เลเวลทั้งหมดสอง เห็นไหมครับ เริ่มมีตัวเขียวๆแดงๆ เอ้ยเขียวๆมาแล้ว ว่าเราต้องใช้เลเวลเท่ากับสอง ถ้าเกิดจะเป็น Brain of Arthropod เนี่ย มันต้องใช้สี่ เลเวลสี่ หรือ Sharp Sharpness หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าใช้หก ซึ่งมันเหมือนกันเนี่ย เห็นปะแต่มันเพิ่มสาม มันใช้สาม Rapid นี่นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมันมันมีข้อ condition ตามนี้เลยนะ เรียกว่าข้อตกลง ข้อกำหนดของมันว่ามันต้องใช้อะไรในการอัปเกรดนะครับ เราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ เดี๋ยวไม่เป็นไรคราวหน้าเรามาสอนอพี่ส้มจุกจะสอนวิธีการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆให้แบบละเอียดเลย ตอนนี้เนี่ย เราต้องเก็บสะสมพวกคัมภีร์ก่อนนะครับ ซึ่งเรายังไม่มีสักอันเลย หน้าตามันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆสมุดนี่แหละ แต่เป็นสีม่วงๆบอกเรืองเรืองแสงเรืองแสง เดี๋ยวไม่ต้องห่วง อี พี หน้าพี่ส้มจุกพาไป พาไปดูว่ามันต้องทำยังไงนะครับ ยังไงน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง DooNoob Channel นะครับ วันนี้พี่ส้มจุกไปก่อนครับ สวัสดีครับ